หอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูอะไร หอม ตั้งแต่ นู่น เก็บเอาไว้ใส่ถังไว้ไม่เห็น ตอนนี้ดูสิ งอก ยาวขนาดนี้เลย จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยจะฝังมันไว้เนาะ เนี่ย ฝังมันทั้งหมดนี่แหละ โอ้ย ดูสิมันเลื้อยเลยนี่ ขนาดมันไม่โดนน้ำนะนี่มันยังงอกยาวขนาดนี้ดูเพื่อนๆดู <laughs> เก็บเอาไว้ ลืมไปเลย นี่ เอามาช่วยกันฝังเลย พวกเรา
นี่เนาะ อันนี้ก็โรยผักชีไว้แล้วแต่ไม่ได้รดน้ำเอาไว้ให้หิมะมันมา หิมะยังไม่ทันมาเลยค่ะชิงกันงอก เอาหอมก็งอก ดูสิ ยาวไปเลนเต็นเลยนี่ จะได้ของ มันหอมแบ่งเลยปลูกมันง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มาคอยชมว่า จะไปได้ต่อไหม จะงอกหรือไม่ จากที่ไม่มีดินก็ยังงอก ทีนี้มีดินแล้วจะงอกไหมนี่ ใส่มันทีละสามต้นเลย ต้นมันเล็ก ยาว ไอ้ที่โรยไว้ก็แย่งกันงอก มันได้แต่ความชื้นค่ะ มันยังไม่ถึงที่มัน ยาวไปหล่นไปแหลนหมด แต่นี่ต้องรดน้ำสักหน่อยเพราะมันเป็นหอมเนาะ เดี๋ยวกลัวมัน มันจะไม่ออกราก เนี่ยมันก็ไม่ยังไม่ออกรากนะคะเพื่อนๆดูสิ มันงอกไปงั้นเลยนี่ ก็ดูจะได้หอมหน่อยไหม ด้วยความเสียดายก็ปลูกไปทั้งอย่างนี้เลย เพื่อนๆลองลุ้นดิคะว่าจะรอดไม่รอด จะรอดไม่รอด ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะรอดไม่รอด เอามันให้หมดเนี่ยเนาะเสียดายมันดูสิ เนี่ย มันทั้งฝ่อทั้งงอกเนี่ย เราจะทำยังไงก็มันดี ก็เลยใส่มันหมดนี่แหละเนาะ เสียบๆมันไป อยู่ก็กิน ไม่อยู่ก็ตาย เอาแค่นั้นอย่าไปคิดมาก มันงอกก็เลยใส่ไปใหญ่ไปเท่งเลยนี่ เอาตรงนี้ไม่มีที่ใส่แล้วนี่ เยอะเกิน ใส่ต้นดอกไม้ใส่ต้นกระถางดอกไม้ จะได้ของใส่มันไป เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลย อากาศมันก็เหมือน เหมือน เหมือนฤดูใบไม้ผลิเลยเพื่อนๆสามวันหนาวสามวันร้อน แต่ตอนเช้าก็ยังหนาวหนาวอยู่ อ่ะเรียบร้อยรดน้ำแล้วเรียบร้อย หอมนี่มันตายยากเพื่อนๆมันไม่ใช่ตายง่ายๆขนาดไม่มีน้ำมันยังงอกเลย แล้วก็ในถือโอกาสปลูกมันเพิ่มเติมเนาะ นี่ดอกอันนี้สิ นี่ยังมีดอกอยู่เลยนี่สีม่วงสวยๆ อันนี้ว่าจะไม่รดน้ำรดสักหน่อย ให้เพื่อนๆดูดอกไม้นี่ ที่ว่าวันนั้นตัดจนโกนแล้วนะ <laughs> ตัดจนไม่มีใบ ดอกออกแข็งกันระยิกระยินเลยนี่ ดู ก็มันยังไม่หนาวจริงๆเนาะ มันหนาวขนาดนี้ก็ยังไม่ถือว่าขนาดหนาวจริง
เอาใบจนออกหมดแล้วนี่ ทีนี้เหลือแต่ดอก ดอกมันก็ยังบานแฉ่งอยู่เลย หอมก็ปลูกแล้ว ทิวลิปก็ปลูกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์ อยากปลูกตามก็ปลูกนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ